กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ อี พี ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้นะครับก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงเนื้อดินนะครับพี่นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ สนใจติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับพี่นะครับ นี่วันนี้นะครับ เอาใจสายเนื้อผงกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นพระคำข้าวนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วัดท่าซุงนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ พี่นะครับนี่ครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ พี่นะครับนี่ครับ เป็นพระคำข้าวนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ พี่นะครับนี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆเลยนะพี่นะครับ ดูนะครับ เป็นพิมพ์บัวจุดนะครับพี่นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ ด้านละด้านข้างนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ พี่นะองค์นี้คมชัดมากเลยนะครับ พี่นะนะครับ คมชัดมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ แว่นเห็นเลยนะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นสองนะครับ เป็นรุ่นสองนะครับ เป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ เปิดราคาไว้ที่แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เอาแปดร้อยทุกรายการเลยนะครับ พี่นะครับ ราคาเหมาเลยนะครับ ต่อมาองค์นี้ครับพี่นะครับ เป็นพระกุปิรันนะครับ พี่นะ เป็นพระผงวัดกุปิรันนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ พระผงปิรันนะครับ เก่าๆเลยนะครับ มีคราบกุคราบไขขึ้นแบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ พี่นะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ ดูนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระหลวงปู่เผือกขุดสระนะครับ พี่นะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นี่ครับ เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ พี่นะ เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เก่าๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่นะครับแปดร้อยทุกองค์เลยนะครับพี่นะครับแปดร้อยทุกองค์เลยนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับดูนะครับเก่าๆเลยครับลงรักปิดทองมาด้วยนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ พระ สังกัจจายนะครับพระสังกัจจายนะครับกุ วัดเงินคลองเตยนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับกุวัดเงินคลองเตยนะครับเก่าๆเลยนะครับพระสังกัจจายนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆมวลหาเนื้อหามวลสารเนี่ย ขึ้นชัดเจนเลยนะครับดูนะครับ เก่าๆสวยงามเลยนะครับ นี่ครับมีคราบกุคราบ คราบกุคราบไข่เนี่ยขึ้นเลยนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับกุวัดเงินคลองเตยนะครับพระสังกัจจายนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นพระกุคูสลอดนะครับหลวงพ่อปานนะครับ นี่ครับหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับเป็นพระผง พิมพ์หลวงพ่อปานนะครับกุคูสลอดนะครับ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่ครับมีคราบกุคราบไข่ขึ้นเลยนะครับ เนี่ยครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับดูนะครับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่บุญนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่บุญนะครับพิมพ์รัศมีนะครับดูนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ เก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะดูนะครับ นี่ครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับพี่นะครับแปดร้อยบาททุกองค์เลยนะครับ มีรอยจานด้านหลังด้วยนะครับดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับเป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ นี่ครับหลวงปู่บุญนะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระขุนแผนพิมพ์พายคู่นะครับ ตัดเดี่ยวนะครับ กุวัดบ้านกลางนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้ นะครับ นี่ครับ อกใหญ่ล่ำนะครับ นี่ครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ ขุนแผนกุวัดบ้านกลางนะครับ ดูนะครับ นี่ครับขุนแผนพิมพ์ใหญ่กุวัดบ้านกลางนะครับ พิมพ์พายคู่นะครับ พายคู่ตัดเดี่ยวนะครับ พี่นะพายคู่ตัดเดี่ยวนะครับ นี่ครับดูนะครับ ความเก่านะครับ นี่ครับแปดร้อยบาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระคงนะครับ พระคงลำพูนนะครับ นี่ครับดูนะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ พี่ดูนะครับ นี่ครับ เส้น เส้นคมๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ พระองค์นี้สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ เส้นคมๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านล่างนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ต่อมานะครับพี่นะครับ องค์นี้นะครับ เป็น พระหลวงพ่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ เป็นพระผงของขวัญรุ่นแรกนะครับ ดูนะครับ เคลือบแล็กนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ พระผง หลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับ ตะกรุดคู่นะครับ สองดอกนะครับ เป็นปิดตารุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ สภาพใช้มาบ้างนะครับ ดูนะครับ เม็ดมวลสารขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นมวลสารขึ้นร้อยแบบนี้เลยครับ สภาพใช้สึกมาบ้างเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ตะกรุดคู่เลยนะครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระ ผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ครับ เก่าๆสวยงามแบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเนื้อว่านเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับนี่ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่ามากเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับเป็นกุวัด ท้ายตลาดนะครับนี่ครับ เป็นพระผงกุวัดท้ายตลาดนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับดูนะครับ มีคราบกุคราบไข่ขึ้นเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับ เก่าๆสวยงามเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ ต่อมานะครับสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อแดงนะครับนี่ครับเนื้อผงแดงนะครับ ด้านหลังเป็นเหรียญรอห้านะครับพี่นะนี่ครับเป็นเหรียญในยุครัชกาลที่ห้านะครับ นี่ครับเนื้อผงสีแดงนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่นะ นี่ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หกนะครับ เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับ หลวง ปู่บุญนะครับองค์นี้ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับหลวงปู่บุญนะครับแขนใหญ่ล่ำนะครับพิมพ์คมชัดเลยนะครับ นี่ครับ ครับมีรอยจานด้านหลังนะครับนี่ครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะครับสวยๆเลยนะครับหลวงปู่บุญนะครับ นี่ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ <coughs> ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็น พระกุ วัดบางขุนพรหมนะครับดูนะครับ นี่ครับกุวัดบางขุนพรหมนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับกุวัดบางขุนพรหมนะครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมาเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆงามๆเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆเนื้อหนึกนุ่มนะครับพี่นะเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ นี่ครับแก่ปูนเปลือกหอยเลยนะครับแบบนี้ครับขาวๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ <coughs> ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับสวยๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับดูนะครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่ามากเลยครับพี่นะขุนแผนเนื้อในเก่านะครับดูนะครับนี่ครับ ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระผงหลวงพ่อปานนะครับ นี่ครับ นี่ครับหรือ บางท่านเรียกหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับนี่ครับหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับดูนะครับนี่ครับ ไปแปดร้อยบาททุกองค์เลยนะครับแปดร้อยบาททุกองค์เลยนะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับนี่ครับ ต่อมาองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นพระ พรหมสี่หน้านะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ นี่ครับ จังหวัดอยุธยานะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ ของดีจังหวัดอยุธยาเลยนะครับ นี่ครับเป็นพระ เขาเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะครับพี่นะหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่นะหลวงปู่ดู่วัดสแกเนื้อผงขาวแบบนี้นะครับ นี่ครับไปแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระปิลันนะครับพิมพ์ซุ้มครอบแก้วนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับพระปิลันพิมพ์ซุ้มครอบแก้วนะครับพิมพ์เล็กนะครับ เก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับนี่ครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่นะ แปดร้อยทุกองค์นะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นพระปิดตาพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นของหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ หลวงปู่ภูนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ภูนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่ามากเลยพี่นะ อย่างกับบางขุนพรหมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อย่างกับเนื้อบางขุนพรหมเลยนะครับ เก่ามากเลยนะครับ องค์นี้ นะครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตาเมืองชนนะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับ หลวงปู่แก้วนะครับ ดูนะครับ ปิดตาหลังแบบหลวงปู่แก้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ต่อมาเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ ข้างกระหนกนะครับ เนี่ยองค์นี้เก่ามากเลยครับพี่นะ อกใหญ่ล่ำเลยนะครับ ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ สวยมากเลยนะพี่นะ นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ มีรอยขูดนะครับ เป็น รอยปาดด้วยตอกโบราณเลยนะครับ นี่ครับ เก่ามากเลยนะครับ นี่ครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ เป็นปิดตาลงรักนะครับ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับ นี่ครับ ปิดตาหลวงปู่จีนนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ รักเก่าๆเลยนะครับ รักเก่าที่บ้านเกิดเลยนะครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับ เก่าๆเลย รักเก่าๆเลยพี่นะ เนี่ยปิดตาหลวงปู่จีนนะครับ องค์นี้นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อจง เนื้อผงใบลานนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ใบหน้าใบตาเนี่ย ชัดเจนเลยนะครับ ครับ หลวงปู่จงนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ดูสังกติใหญ่ล่ำคมชัดลึกเลยนะครับพี่นะ พระเนี่ยสวยมีมิติเลยนะครับ ดูดิพี่เนี่ย เก่ามากเลยนะครับหลวงปู่จงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ครับด้านหลังก็หลังเรียบเรียบเป็นลายนิ้วมือแบบนี้นะครับ นี่ครับหลวงปู่จงนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ นี่ครับ หนุมานหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นยันหลวงปู่สุขนะครับ ลงชาติสีแดงแบบนี้นะครับนี่ครับเรียกลงชาติรักษาเนื้อพระนะครับ แล้วก็ปิดทองนะครับดูนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นพิมพ์หนุมานนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับกุ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับพี่นะนี่ครับ หลวงพ่อโตบางกระทิงอะไรเนี่ยครับเนี่ยเขาเรียกนะครับ นี่ครับหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับเป็นพระนักเลงนะครับองค์นี้ นี่ครับเป็นพระเขาเรียกพระนักเลงนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นรอย ปาดนะครับปาดเดือดดินนะครับแบบนี้เลยนะครับ มวลสารหยาบๆหน่อยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับ เก่ามากเลยครับองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้เป็นขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์พายคู่ตัดเดี่ยวนะครับพายคู่ตัดเดี่ยวนะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ นี่ครับขุนแผนวัดบ้านกลางพิมพ์พายคู่ตัดเดี่ยวนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่นะพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับอันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับนี่พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับดูนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับมาแปดร้อยบาทเท่ากันเลยนะครับ เก่าๆมวลสารแน่นๆเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพระปิดตาลงรักนะครับ ปิดทองนะครับ ด้านหลังเป็นยัน แบบนี้นะครับ เป็นปิดตาสายเมืองชนนะครับเป็นทางปิดตาชลบุรีนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ ปิดตาหูสะเบ้านะครับนี่ครับ นี่ครับเขาเรียกปิดตาหูสะเบ้าเป็นทางชลบุรีนะพี่นะ แถวพวกวัดอ่างศิลาแถวอะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับบางที่ผมก็ไม่รู้จักนะครับนี่ครับน่าจะเป็นทางปิดตาเมืองชนนะครับแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นพระ หลวงปู่หมุนนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานนะครับ องค์นี้ออกวัดป่าหนองหล่มนะครับ นี่ครับวัดป่าหนองหล่ม สวยๆเลยครับพี่นะนี่ครับ วันนี้พูดน้อยๆหน่อยพี่นะพูดน้อยนะครับ เหน็ดเหนื่อยเรื่อยล้ามาจากการทำงานนะครับองค์นี้ก็เป็น อีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความเก่าเลยนะครับ นี่ครับเป็นพระยืนอุ้มบาทนะครับเป็นพระยืนอุ้มบาทนะครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ครับสวยๆเลยนะครับ ล้านะครับพี่นะพูดเยอะก็ ล้านะครับ เจ็บคอไปหมด ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นพระกล่องไม้ขีดหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านเก่ามากเลยครับพี่หนาด้วยนะ นี่ครับหนาด้วยนะครับแล้วพระเนี่ยยุบย่นย่อหดตัวเนี่ย นะครับบิดเบี้ยวนะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับเป็นธรรมชาติดีนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดพิมพ์กล่องไม้ขีดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับนะแปดร้อยบาทพอนะครับพี่นะวันนี้ทุกองค์เลยนะครับ นี่ครับต่อมาองค์นี้ครับพี่เป็นหลวงปู่ทวดหน้าทอทหารใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดหน้าทอทหารใหญ่นะครับ นะครับเป็นของคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นยันแม่ชีนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับเก่าถึงยุคทัน ตัวหลวงพ่อเงินเลยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมด้วยนะครับพี่นะเป็นพิมพ์นิยมมือรองนั่งนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อดินนะครับ ของดีๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเนื้อดินหลวงพ่อเงินนะครับทันตัวเลยนะครับ ต่อแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานางพญานะครับนี่ครับ นางพญาพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับอันนี้ลงชาติมานะครับ นี่ครับลงชาติแดงๆลงรักมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับลงชาติลงรักปิดทองมาแบบนี้นะครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาหลวงปู่บุญพิมพ์เสียนโล้นนะครับนี่ครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะครับ เก่าๆเลยนะครับเก่ามากเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับดูนะครับเก่ามากเลยนะครับตรงนี้นะครับ มีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับเก่ามากเลยนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่อุ่นวัดตาลกงนะครับ นะครับปิดตาเนื้อผงหลวงปู่อุ่นวัดตาลกงนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับองค์นี้ไม่ทราบที่เลยครับพี่นะ เนี่ยเก่ามากเลยนะครับนี่ครับเนื้อผงคุกลักโคตรเก่าเลยพี่นะบอกจริงองค์นี้เก่าจัดเลย นะครับแล้วเนื้อเนี่ยมันจัดเลยนะครับเนื้อมันมากนะครับ องค์นี้เนื้อมันมากพี่ดูนะครับ เนี่ยใครเล่นพระปิดตาสายเนื้อผงคุกลักจะรู้เลยพี่ว่าเนื้อมันเนี่ย คำว่าเนื้อมันเนี่ยเป็นยังไงนะ เนี่ยพี่ดูเนื้อมันมากไหมนะนี่ดูเนื้อมันเลยนะครับ เนื้อโคตรมันเลยนะครับพี่ นี่ครับ นี่นะครับ นี่เป็นปิดตา หลังยันกระบองไขว้นะครับ นะครับน่าจะเป็นชลบุรีนะครับชลบุรีปิดตาเมืองชลนะครับ วัดอ่างศิลานะครับน่าจะเป็นวัดอ่างศิลานะครับแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ น่าจะใช่วัดอ่างศิลานะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ หลังก้างปลานะครับเป็นสมเด็จวังหน้านะครับนี่ครับเก่าๆเลยครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าด้วยนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ ดูนะครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับดูนะครับเก่าถึงยุคเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับสนใจองค์ไหนติดต่อได้เลยนะครับ องค์ละแปดร้อยบาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ นี่ครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศู ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ขอรูปเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ